สำหรับใครที่อยาก donate สนับสนุนช่องเล็กๆแบบนี้ ก็สามารถสแกน QR Code ที่แปะไว้กลางหน้าจอเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการรอคอยและการสนับสนุนมากๆนะครับ เชิญเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปกันได้เลย ภาพของเหล่าฮีโร่นับสิบที่ถูกยึดพลังและโดนจับกลุ่มคือภาพที่เราคนดูคนอ่านไม่ค่อยจะได้เห็นกันบ่อยนักหรอกครับพวกเขาได้ถูกปฏิบัติราวกับเป็นอาชญากรยังไงอย่างนั้นโดนถูกจับขังลืมอยู่ในคุกหรือเรือนจำออกแบบพิเศษที่อแมนดาวอลเลอร์ได้สร้างขึ้นบนเกาะกาโมล่าไอซ์แลนด์ฉันรู้สึกปลอดภัยแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่วอลเลอร์ได้พูดและนิยามเหตุการณ์ณปัจจุบันณ Hall of Order ฐานที่มั่นของกรมอธิปไตยเฟลเซฟได้เอ่ยถามถึงความสำเร็จของหน่วย Task Force 7 หน่วยที่ประกอบไปด้วยพวกหุ่นอเมโซรุ่นอัปเกรดนับ 6 ตัว โดยแต่ละตัวนั้นก็ได้รับภารกิจให้ออกตามล่าเหล่าเมตาฮิวแมนไปทั่วมุมโลกอเมนดาจึงตอบกลับครับว่าจากผลข้อมูลบนจอแล้ว พวกหุ่นก็ถือว่าทำงานได้ยอดเยี่ยมมากฮีโร่กว่า 80% ได้ถูกยึดพลังและโดนจับขังคุกไปเรียบร้อยแล้วทว่าปัญหาก็คือพวก 20% ที่เหลือนี่แหละโดยเฉพาะพวกตัวบิ๊กเบิ้มอย่างแบทแมนซูเปอร์แมนที่ยังคงลอยนวลอยู่เบรเนียควีนเลยถามครับว่าแผนขั้นต่อไปก็คือการล่อพวกมันให้ออกมายังที่โล่งใช่หรือเปล่าบางทีอาจจะเล็งเป้าไปยังคนที่พวกมันห่วงใยเช่นเพื่อนหรือคนรักอะไรงี้ใช่ไหมพวกที่ว่ามาคือมนุษย์นะเป็นประชาชนบริสุทธิ์เป้าหมายของเราก็คือการปกป้องบุคคลเหล่านั้นและทำให้พวกเขาปลอดภัยฉันไม่ใช่โรคจิตนะอแมนดายังคงพูดต่อว่าเป้าหมายหรือศัตรูเพียงอย่างเดียวที่พวกเขาจะเล่นงานในแผนการนี้ก็คือพวกที่แม้จะทำความดีมามากมายแต่สิ่งที่พวกมันดึงกลับเข้าหาโลกก็คือภัยที่ใหญ่หลวงกว่าเดิมไป2เท่าเช่นภัยจากต่างดาวภัยจากการข้ามมิติหรือแม้แต่ภัยจากเวทมนต์ที่ทำให้เหล่าคนธรรมดาต้องตกอยู่ในอันตรายไปแบบไม่รู้เรื่องสรุปใจความที่วอลเลอร์จะสื่อก็คือเป้าหมายเดียวของพวกเขาก็คือพวกที่เรียกตัวเองว่าฮีโร่พวกที่ชอบนำปัญหามาสู่คนปกตินั่นแหละครับเราทำสิ่งนี้เพื่อช่วยโลกเฟลเซฟกับแอโร่ฉันอยากให้พวกนายคอยจับตาดูทีม Task Force ต่อไปทำให้แน่ใจซะว่าพวกมันควบคุมพลังดูดมาเอาไว้ได้ดรีมเมอร์ฉันต้องการให้เธอพร้อมสำหรับออกปฏิบัติการเธอจะต้องเป็นคนพาเป้าหมายไปส่งคำสั่งสำคัญของเธอคืออย่าให้ใครรู้ตัวส่วนเบรนแอคควีนเธอจะต้องเป็นฝ่ายเปิดฉากบุกแบบตรงๆเพื่อดึงความสนใจส่วนใหญ่เอาไว้แต่เธอก็ต้องมีคนคอยไกด์นำทางให้ซะหน่อยโชคดีนะที่เรามีคนที่เหมาะกับงานนี้อยู่พอดีแต่สลับมาที่ป้อมปราการแห่งความสันโดษที่ณตอนนี้ได้กลายเป็นแหล่งกบดานของเหล่าฮีโร่ที่เหลือไปเรียบร้อยคลาร์กได้แต่หัวเสียครับเขาคิดว่าวอลเลอร์ต้องจับตัวจอห์นลูกชายเขาไปแล้วแน่เลยแบทแมนที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้ามาช่วยสงบสติแถมยังเตือนไปอีกว่าสิ่งเดียวที่ทำให้คลาร์กยังยืนอยู่ได้ก็คือชุดป้องกันสีดำเมี่ยมนี่แหละเพราะงั้นก็อย่าได้ทำอะไรเกินตัวและปล่อยให้ร่างกายได้พักบ้างแต่วอลเลอร์มันจับตัวจอห์นไปนะเรายังไม่รู้แน่ชัดซูเปอร์แมนส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง แบทแมนพูดต่อว่าออราเคิลได้กำลังทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่ออำนวยความสะดวกในการสื่อสารระหว่างเหล่าฮีโร่แต่เมื่อขาดไซบอร์กไป พวกเขาก็แทบจะเหมือนแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ส่วนคนอื่นที่มารวมตัวกัน พวกเขาส่วนใหญ่ก็แทบจะสูญเสียพลังกันไปหมดแล้ว ดังนั้นการที่จำนวนคนยิ่งเยอะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีไปโดยปริยายครับโดยรถของเรดทอร์นาโดและเหล่า Doom Patrol เครื่องบินเจ็ตจากซูเปอร์คอปส์และ The Bug ของบลูบีเทิลเราก็สามารถออกตามหาใครก็ตามที่เราสามารถหาได้ แน่นอนครับว่ากลยุทธ์รวบรวมกำลังคนก็ดูจะเป็นเรื่องดี แต่ไดอาน่าหรือวันเดอร์วูแมนก็กลับเอ่ยแย้งขึ้นมาก่อน กล่าวว่าพวกเขาจะมามัวเสียเวลาหลบซ่อนไม่ได้หรอก พวกเขาต้องวางแผนบุกโจมตี ที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาต้องการผู้นำอควาแมนที่ยินแบบนั้นก็ถึงกับเสนอตัวเองเลยครับด้วยผลงานการเป็นราชาของแอตแลนติสหน้าที่ดังกล่าวก็ดูเหมือนจะเหมาะสำหรับตัวเขาเลยไมเคิลโฮลหรือมิสเตอร์เทอริฟิกจึงได้รีบแย้งขึ้นมาอย่างไวพูดด้วยความเคารพเลยนะ ที่นี่น่ะเป็นบ้านของซูเปอร์แมนง่ายๆคือเทอริฟิกต้องการให้ซูเปอร์แมนเป็นคนนำนั่นแหละครับแบทแมนที่ได้ฟังแบบนั้นก็ถึงกับแย้งขึ้นมาอีกคน ตัวเขามองว่าคลาร์กน่ะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในสถานการณ์แบบนี้หรอก และไม่ว่าใครจะเป็นคนนำทีม คนคนนั้นก็ต้องมีทักษะในการวางแผนเชิงรุกเป็นเลิศ และสามารถนำทีมให้เป็นปึกแผ่นได้ ได้ได้ฉันเคยนำทีมเจเซมาแล้ว นี่มันทางของพี่ชัดๆ นายไม่ได้มีประสบการณ์เท่าฉันนะเทอริฟิก ฉันควรจะ นายเนี่ยนะทำงานเป็นทีมเหรอ เห็นสองอัจฉริยะเริ่มเถียงกันไดอาน่าเลยต้องเข้าไปห้ามครับ พร้อมกล่าวว่าที่พวกเขายุบทีม Justice League ไปน่ะ มันเป็นเรื่องที่โง่มาก ดูตอนนี้ก็รู้ว่าแค่คุยปรึกษากันธรรมดา ยังจะทำกันไม่ได้เลย ความตึงเครียดเพิ่มสูง เช่นเดียวกันกับความเสี่ยงในการเดิมพัน พวกเขาจะมามัวเสียเวลาทะเลาะกันแบบนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกใคร คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่เหมาะสม ซึ่งพูดไม่ทันขาดคำครับ เสียงของใครบางคนก็ได้ดังขึ้นมาอย่างมั่นใจ ทุกคนช่วยฟังผมหน่อยได้ไหม ดิกเกรสัน สมญานามไนท์วิงได้เริ่มกล่าวบางอย่าง โดยมีสมาชิกทีมไททันยืนรายล้อมอยู่เบื้องหลังสำหรับคนที่ไม่รู้ผมเป็นใคร ชื่อของผมคือไนท์วิงและเหล่าคนด้านหลังผมก็คือเหล่าไททัน เราจะต้องผ่านเรื่องนี้กันไปได้ เพราะว่าเรารู้ในสิ่งที่วอลเลอร์ไม่รู้ สิ่งที่เราสามารถทำได้ เธอคิดว่าเราจะยอมแพ้ หากไร้ซึ่งพละกำลังเหนือมนุษย์ ตาลำแสงความร้อน หรือแม้แต่แหวนแห่งพลัง ได้โปรดเถอะ ต่อให้เราอยากจะยอม เราก็ทำไม่ได้อยู่ดี พวกตัวร้ายมักจะเชื่อว่าแรงจูงใจของพวกมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง และแรงจูงใจเดียวของวอลเลอร์ก็มีเพียงแค่ความกระหายอำนาจ และต้องการควบคุมทุกสิ่งเท่านั้น เธอไม่มีวันจะได้ยินเสียงเรียกของการเสียสละต่อผู้อื่น เธอจะไม่มีวันเข้าใจถึงเจตจำนง และความมุ่งมั่นของพวกเราทุกคนที่จะปกป้องผู้ไร้ซึ่งพลังต่อต้านความอยุติธรรม ไม่ว่าสิ่งนั้นจะต้องแลกมากับอะไร หรือจะต้องเผชิญหน้ากับความสิ้นหวังแบบไหนก็ตาม และนั่นแหละจะเป็นจุดจบของตัวเธอเอง ได้ยินแบบนั้นเทอริฟิกก็ถึงกับอึ้งครับ นั่นเด็กฉันเอง เราต้องปฏิบัติการใต้เรดาร์ของวอลเลอร์ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องแบ่งกันเป็นทีมย่อย สมาชิกไททันส่วนใหญ่ยังคงมีพลังกันอยู่ ฉะนั้นพวกเขาก็จะถูกแบ่งกันออกไปเพื่อปกป้องพวกคุณ ไนท์วิงยังคงสั่งการต่อ โดยเขาได้สั่งให้แบทแมนไปเอากล่อง Mother Box อุปกรณ์ข้ามมิติของพวก New God ที่วอลเลอร์ถือครองอยู่กลับมา จากนั้นก็สั่งให้ซูเปอร์แมนออกตามหาความช่วยเหลือจากพันธมิตรที่พร้อมยื่นมือเข้าช่วยพวกเขาในห้วงมัลติเวิร์ส ตอนนี้ Green Arrow ได้ทำงานให้กับวอลเลอร์แล้ว นั่นทำให้ฝั่งนั้นมีข้อมูลของเราแทบทุกอย่าง Black Canary เลือกทีมของคุณได้เลย และไปพาตัวเขากลับมาที Wonder Woman ผมต้องการข้อมูลที่อยู่แน่ชัดว่าวอลเลอร์ขังนักโทษของเธอไว้ที่ไหน และผมต้องการให้พวกเขาเป็นอิสระ เดเมียนที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยอาสาไปกับไดอาน่าครับ ยังไงซะเขาก็รักเรื่องพวกแหกกงแหกกฎอยู่แล้วจัดแจงภารกิจกันไปคร่าวๆ คลาร์กก็เลยขึ้นมาเสนอบางอย่าง อย่าลืมนะครับว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ มันถูกเรียกว่าป้อมปราการแห่งความสันโดษนั่นก็แปลว่ามันได้มีอาวุธต่างดาวพร้อมใช้งานอยู่เพียบเลยนั่นเอง ส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ถูกยึดมาได้เมื่อหลายปีก่อน ฉะนั้นจงใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณหาได้ซะ และนอกจากของพวกนั้นมันยังมีอาวุธฉุกเฉินไว้สำหรับกรณีจำเป็นจริงๆ ซึ่งสิ่งที่คลาร์กพูดถึงก็คืออาวุธและชุดเกราะของเหล่า Justice League ที่แบทแมนกับตัวเขาได้ทำการอัปเกรดมันให้แกร่งกว่าเดิม ฉันไม่อยากจะรู้จักนายแฮะนายมีความสามารถอะไรล่ะไอ้หนู ผมเหรอAirwave ครับ ชุดผมสามารถเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นคลื่นวิทยุได้ มันยังใช้การได้อยู่สำหรับตอนนี้เทอริฟิกที่ได้ฟังแบบนั้นก็ต้องขอยืมตัวเจ้าหนูชุดเขียวกับบลูบีเทิลเบื้องหลังเพื่อไปทำบางอย่างกันก่อนครับ ขณะเหล่าฮีโร่ใกล้จะเริ่มปฏิบัติการจริง ภายนอกป้อมปราการก็ได้มีเงาของใครบางคนลอยอยู่หน้าประตูทางเข้า ฉันควรจะอยู่ตรงนั้น ปกป้องทุกคน ปกป้องจอห์นเขาแข็งแกร่งนะ แต่เจ้าก็ยังเป็นพ่อของเขา และความเจ็บปวดของการสูญเสียลูกชาย มันช่างเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้อควาแมนได้พูดต่อว่าสิ่งที่วอลเลอร์ทำน่ะก็คือการจับพวกเขาไม่ใช่ฆ่าทิ้ง ฉะนั้นก็ถือว่ายังมีโอกาสที่จอห์นจะยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พูดจบไม่ทันไร ประตูทางเข้าของป้อมปราการก็ได้ถูกระเบิด และบุคคลที่ปรากฏตัวเข้ามานั้น ก็คือเบรเนียควีนและซูเปอร์บอยจอห์นเคนที่ได้ถูกดัดแปลงเป็นทาสรับใช้ของอแมนดาไปเรียบร้อยแล้ว ยอมแพ้ซะ จอห์นเหรอ คลาร์กถึงกับต้องเหวอรับประทานเมื่อเห็นสภาพลูกชายของตน เบรเนียควีนมันทำอะไรกับลูกน่ะ บุรุษเหล็กตะโกนถามด้วยความโกรธไนท์วิงที่เห็นจึงได้รีบห้ามเอาไว้ทว่ายังไม่ทันจะได้ทำอะไร ฝ่ามือแรงกระแทกของจอห์นก็ได้ประกบกันอย่างรวดเร็ว เล่นเอาเหล่าฮีโร่โดยรอบกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเลยครับไนท์วิงเห็นท่าไม่ดี บวกกับเหลืออดเต็มทนแล้วเลยสั่งเปิดฉากจู่โจม ไททันไป ทางด้านของซูเปอร์แมนคลาร์กยังคงไม่เชื่อสายตาครับ เขาจำได้ว่าเห็นยานของเบรนิแอกถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาแล้วนี่ แต่ไงหุ่นอย่างเบรนิแอกควีนถึงได้มาอยู่บนโลกที่สำคัญกว่านั้น คือเธอได้ทำอะไรกับลูกชายของเขา ซึ่งสิ่งที่ BQ ตอบก็คือตัวเธอเองน่ะกำลังตามหาความรู้ เธอได้พบเจอมิตรสหาย และที่สำคัญที่สุด คือตัวเธอนั้นกำลังรับใช้ท่านแม่อแมนด้าอยู่ เฟลเซฟอาจจะออกแบบหุ่นพวกนั้นให้เป็นนักล่าที่ดูดพลังของพวกเจ้า แต่ข้านั้นต่างออกไปข้ามอบชีวิต ขณะสาธยายพลังของตัวเองเบรเนควีนก็ได้เปลี่ยนอาวุธในมือของเหล่าฮีโร่ให้กลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในร่างกายเธอ จากนั้นก็ใช้มันเข้ารัดผู้คนในบริเวณไปอย่างง่ายดาย พวกเจ้าเป็นของท่านแม่แล้ว ปัญญาประดิษฐ์สาวพูดพร้อมส่งเหล่าฮีโร่ที่จับมาได้เข้าสู่ประตูมิติสีม่วงลึกลับที่จู่ๆก็โผล่มาได้ทันที เรียกว่างานนี้เหล่าฮีโร่เข้าตาจนกันแบบของแท้เลยครับ พลังก็ไม่มีศัตรูยังแข็งแกร่งระดับซูเปอร์แมนอีกต่างหาก ทางด้านของแบทแมนดูเหมือนบรูซจะจับจุดได้แล้ว เขาอธิบายกับไดอาน่าขณะหลบหนีว่าฮีโร่ทุกคนที่ถูกจับตัวได้นั้น ก็จะถูกส่งตัวผ่านประตูมิติสีม่วง น่าจะถูกส่งไปเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของอแมนดาวอลเลอร์อะไรประมาณนั้น ซึ่งจุดที่น่าห่วงก็คือยิ่งฮีโร่ถูกจับตัวส่งไปมากเท่าไหร่ ก็แปลว่ากำลังคนของพวกเขาก็ยิ่งล่อยหลอลงไปเท่านั้น ฝั่งของซูเปอร์บอยที่โดนควบคุมด้วยจิตใจที่ไร้ซึ่งการยับยั้งก็เล่นเอาฮีโร่หลายต่อหลายคนตกเป็นเหยื่อของจอห์นกันไม่น้อยเลยครับ จอห์นนี่ไม่ใช่ลูก ลูกตกอยู่ใต้การควบคุมของเธออยู่ สู้มันสิ จอห์นคลาร์กตะโกนเรียกสติของลูกชายที่ได้หันกลับมาด้วยสายตาที่น่าหวาดหวั่นขณะเหตุชุลมุนดำเนินไปแบบโหดร้าย เจ้าของประตูมิติสีม่วง หรือก็คือหัวหน้าทีม Suicide Squad อย่าง Dreamer ก็ได้เข้ามาเช็คความชัวร์ครับ ดูเหมือนวอลเลอร์จะคิดถูกในสถานการณ์สุดโกลาหลก็ไม่มีใครสังเกตเห็นพลัง Dream Walking ของเธอ จนมันสายไปแล้วทว่าแม้แผนการจะดำเนินไปแบบราบรื่นแต่ Dreamer ก็ยังคงกังขากับวิธีการครับ นี่ไม่มีทางอื่นแล้วจริงๆใช่ไหมอแมนด้าที่ได้ฟังก็ไม่ขอยุตอบคำถามรีบพูดตัดบทพร้อมตัดสายทิ้งไปอย่างไว กระดูกของเจ้าไม่ยืดหยุ่นอีกต่อไปแล้ว ข้ารับรู้ความทรมานของเจ้า แต่มันก็ไม่ช่วยให้เจ้ารอดพ้นจากการยอมจำนนไปได้หรอก เบรเนียควีนพูดในขณะใช้ส่วนของร่างกายบดขยี้ร่างของพลาสติกแมนที่ตอนนี้ได้กลับเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาแล้ว ทางฝั่งของซูเปอร์บอยด้วยพลังที่แข็งแกร่งเกินต้านเหล่าไททันทั้ง 5 จึงได้ผนึกกำลังกันเข้าจู่โจม แต่ก่อนจะได้เอาชนะ ร่างกายของพวกเขาก็กลับเกิดความผิดปกติ ใช่แล้วครับ ปรากฏว่าหนึ่งในอเมโซรุ่นอัปเกรดได้เดินทางมาถึงแล้ว มันได้ดูดพลังของเหล่าไททันไปทว่าก่อนจะได้เปิดฉากโจมตี แอนตี้ฮีโร่หญิงสมญานามซีลอตที่เคยเป็นหนึ่งในทีมฮีโร่ของจักรวาลไวสตอมอย่างทีมไวแคทก็ได้ใช้ดาบความร้อนของเธอ ตัดเจ้าอเมโซขาดเป็นสองซีกในชั่วพริบตา แม้รูปการจะดูดีแล้ว แต่เจ้าอเมโซที่โดนฟันขาดไปก็กลับยังไม่สิ้นฤทธิ์มันได้ปล่อยพลังงานบางอย่างออกมา ไม่นานเกินรอครับ ร่างกายของเจ้าแอนดรอยก็ได้กลับเป็นปกติอีกครั้ง พวกเราไม่สามารถถูกทำลายได้ นั่นคือสิ่งที่เจ้าหุ่นพูดก่อนจะปล่อยลำแสงจากฝ่ามือ พร้อมลุยหน้าจู่โจมเหล่าฮีโร่ต่อแบบไม่ผ่อนแรง แบทแมนที่เห็นเหตุการณ์ครู่ไปก็ถึงกับต้องชะงักครับ พลังงานที่เจ้าอเมโซปล่อยออกมาเมื่อกี้ พลังงานที่มันใช้ซ่อมแซมตัวเอง มันกลับดูคุ้นเคยยังบอกไม่ถูก ทางฝั่งของเบรเนียควีนแม้ฮีโร่มากมายจะผนึกกำลังกันเข้าต่อสู้ แต่ก็ดูท่าว่าการโจมตีเหล่านั้นจะไม่ระแคะระคาย ราชินีแห่งจักรกลผู้นี้ได้เลยครับ ขณะเดียวกันฮีโร่ที่แยกตัวออกมาก่อนเหตุการณ์บุกถล่มอย่างมิสเตอร์เทริฟิกบลูบีเทิลและแอร์เวฟก็ได้กำลังหาทางสร้างประตูมิติจากของที่มีอยู่ณปัจจุบันครับ สลับมาที่การต่อสู้ของสองพ่อลูกกันต่อ คลาร์กยังคงเรียกสติของจอห์นให้กลับมาครับทว่าในขณะทำแบบนั้น ร่างกายของจอห์นก็ดูเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงลง และที่มาของการอ่อนแรงแบบฉับพลันนั้น ก็คือเจ้าหินคริปโตไนท์ที่ The Flash ได้ซิ่งรถคู่ใจไปหยิบจากห้องเก็บของมานั่นเอง ตัดกลับมาที่แบทแมนหลังหลบหนีจากอเมโซมาได้อัศวินรัตติกาลก็ได้กะจะใช้ Phantom Zone Projector อุปกรณ์เปิดประตูมิติไปสู่ Phantom Zone สถานที่ไว้ใช้กักขังเหล่าตัวร้ายที่ยากเกินรับมือไม่ใช่ส่งเจ้าหุ่นอเมโซรุ่นใหม่ไปขังไว้ในนั้นครับทว่าก่อนจะได้ทำแบบนั้น ฝ่ามือเหล็กอันเย็นชืดก็ได้บรรจงบีบไปที่คอของแบทแมนซะแล้ว ไม่รอช้าครับอเมโซได้ปาเจ้าอุปกรณ์ดังกล่าวทิ้งไป พร้อมพูดขึ้นมาว่า แบทแมน คุณเป็นพ่อของเฟลเซฟ และเฟลเซฟก็เป็นพ่อของผม สวัสดีคุณปู่ ผมสงสัยจังว่าจะมีของเล่นแฟนซีอะไรอีกที่ซ่อนในชุดแบทสูทนั่น ถามมาแบบนั้นแบทแมนก็บรรเลงคำตอบไปอย่างไม่ลังเลครับ ก็มีอัลตราโซนิกไงล่ะ และอย่าได้มาเรียกฉันแบบนั้น ทางฝั่งของสองอัจฉริยะเมื่อเห็น Phantom Zone Projector ที่ถูกโยนมาวางอยู่ตรงหน้า ทั้งสองก็ปิ๊งไอเดียเด็ดได้แล้วครับ ภาพได้ตัดโฟกัสไปที่มุมมืดของป้อมปราการในความสันโดษดรีมเมอร์ยังคงเฝ้ามองปฏิบัติการแบบไม่ละสายตาครับทว่าด้วยความเสียหายและความรุนแรงที่เกินรับไหวดรีมเมอร์ก็ได้รายงานกลับไปว่าทุกอย่างมันชักจะเกินควบคุมแล้ว เธอจึงตัดสินใจจะกลับฐานอแมนดาที่ได้ฟังก็รีบปฏิเสธเสียงแข็งครับทำตัวเองให้มีประโยชน์ซะไม่งั้นครอบครัวของเธอจะต้องพบกับผลลัพธ์ของการกระทำแน่นอนแม้จะเจอขู่แบบนั้นเข้าไปแต่ดรีมเมอร์ก็ยังคงไม่ไหวเถียงต่อครับคนพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูของเรานะนี่มันโหดร้ายมากแม้แต่กับคนอย่างคุณก็เถอะทว่าคำพูดดังกล่าวก็มิอาจส่งไปถึงได้อย่างที่ควร สลับกลับมาทางด้านของสองพ่อลูกกันต่อ ดูเหมือนหลังโดนเรียกของคริปโตไนท์ไป สติของจอห์นก็เหมือนจะเริ่มกลับมาครับ พ่อ พ่อครับ มันเจ็บ แฟลชหยุดก่อน นั่นเสียงจอห์น มันมีทางอยู่พ่อ ทางที่จะจบเรื่องนี้ พ่อต้อง พ่อต้องทำยังไงจอห์นบอกพ่อสิว่าพ่อต้องทำยังไง พ่อต้อง มาเข้าร่วมกับเรา สิ้นสุดคำพูด จอห์นที่โดนคุมสติไปอีกครั้ง ก็ได้ทำการแพร่เชื้อบางอย่างใส่คลาร์กในทันที ทางฝั่งของเบรเนียควีนแม้จะเจอฮีโร่มาหลายรูปแบบ แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูจะคุ้นเคยแบบบอกไม่ถูก ซึ่งไม่แปลกหรอกครับที่เบรเนียควีนจะรู้สึกแบบนั้น เพราะเจ้าของตรงหน้าก็คือเมืองแคนดอร์เมืองที่ถูกเบรเนียกย่อส่วนเอาไว้ โดยภายในเมืองดังกล่าว ก็มีชาวคริปโตเนียนที่เหลือรอดอาศัยอยู่อควาแมนที่เห็นแบบนั้นก็ได้รีบยิงฉมวกที่อยู่ในมือพุ่งตรงใส่ขวดโหลของเมืองแคนดอร์ไปอย่างจัง ไม่นานเกินรอครับร่างกายของเบรเนียควีนก็ได้เกิดความเสียหายแบบไม่ทราบสาเหตุ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ราชินีแห่งจักรกลเอ่ยถามด้วยความแปลกใจวันเดอร์วูแมนเลยตอบว่าสิ่งที่แกถืออยู่น่ะคือขวดโหลของเมืองแคนดอร์ที่ได้อัดแน่นด้วยชาวคริปโตเนียนที่ถูกเบรเนียกย่อส่วนเมื่อนานมาแล้วและเมื่อพวกเขาเป็นอิสระเหล่าชาวแคนดอร์ทั้งหลายก็ไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์แมนที่ยังคงมีพลังอยู่ และพร้อมจู่โจมศัตรูของเผ่าพันธุ์สลับมาทางฝั่งของซูเปอร์แมนอีกครั้งดรีมเมอร์ที่เห็นว่าจอห์นเพื่อนของเธอกำลังจะลงมือทำเรื่องไม่ดี ก็ได้รีบตะโกนเตือนสติออกไปครับทว่าก่อนจะได้เป็นแบบนั้น วอลลี่พร้อมมอไซค์คู่ใจก็ได้ใช้สลิงของรถดึงตัวจอห์นถลายไปตามทาง ไม่นานจากนั้นสกาเลตสปีเตอร์ก็ได้เร่งความเร็วหวังพุ่งชนชุดเกราะตรงหน้าไปพร้อมกัน แรงระเบิดมหาศาลได้ปะทุขึ้นกลางป้อมปราการ ส่งผลให้วอลลี่กระเด็นกระแทกพื้นไปในท้ายสุด ขณะเดียวกันสองอัจฉริยะอย่างเทริฟิกกับบีเทิลก็ได้สร้างประตูมิติได้สำเร็จแล้วครับไมเคิลจึงตะโกนเรียกฮีโร่ทุกคนให้รีบเข้าประตูดังกล่าวไปเร็วๆที่สุด เหตุก็เพราะประตูนั้นอาจจะคงอยู่ได้ไม่นานหากช้าเกินไป เบรเนควีนที่เหลืออดแล้ว จึงได้เปลี่ยนร่างกายของตัวเองเป็นแสงอาทิตย์สีแดงที่เป็นจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของชาวคริปโตเนียน จัดการชาวแคนดอร์ตัวจิ๋วเสร็จเบรเนควีนก็พร้อมส่งตัวพวกเขาไปคุมขัง เช่นเดียวกันกับฮีโร่คนอื่นๆครับแบทแมนที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องเสียดายเพราะถ้าเกิดพวกเขาไม่ชาวแคนดอร์เปอร์เซ็นต์ความได้เปรียบของพวกเขาก็คงเพิ่มไปแล้วแท้ๆซึ่งแม้จะน่าเสียดายแต่ยังไงสถานการณ์ตอนนี้ก็มีไม่กี่สิ่งหรอกครับที่พวกเขาจะสามารถทำได้คลาร์กจึงได้สั่งเปิดใช้งานโปรโตคอล Black Zero เป็นโค้ดลับไว้ใช้เปิดระบบทำลายตัวเองของป้อมปราการ เป็นเหตุให้เหล่าฮีโร่ทั้งหมดต่างพากันวิ่งตรงไปยังประตูมิติที่เป็นทางหนีเพียงหนึ่งเดียว บางก็วิ่งออกไปด้วยความรวดเร็ว บางก็แบกเพื่อนที่บาดเจ็บออกไปด้วย จะเรียกว่าโกยได้โกยครับงานนี้ ขณะเวลาเริ่มนับถอยหลัง คลาร์กก็กลับโดนเบรเนควีนคว้าตัวเอาไว้ เจ้าจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น เพราะข้ายังไม่เสร็จธุระกับเจ้า ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่แล้วในชั่วพริบตา สายพลังงานสีม่วงก็ได้เข้ามารัดตัวของซูเปอร์แมน จากนั้นก็เหวี่ยงตัวของบุรุษเหล็กเข้าประตูมิติไป เขาไม่ใช่ปัญหาของแกหรอก ฉันต่างหาก ใช่แล้วครับ เนื่องจากทนเห็นความโหดร้ายมามากเกินพอแล้วดรีมเมอร์ก็ได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ดีอีกครั้ง โดยการหันกลมเขี้ยวเข้าหาเบรนแอคควีน การได้เห็นจอในสภาพนั้นถือเป็นฟางเส้นสุดท้าย ฉันเลิกเป็นหุ่นเชิดของวอลเลอร์แล้ว เลิกเป็นของเล่นของเธอ ได้ยินไหม ฉันจะไม่ขอมีส่วนในเรื่องนี้อีกต่อไป เธอมุ่งมั่นที่จะสร้างโลกใหม่ในแบบที่บิดเบี้ยว มันจะไม่ก่อให้เกิดสิ่งใดเลย นอกจากความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำก็เพื่อปกป้องครอบครัว แต่ครอบครัวของฉันคงไม่ต้องการอะไรแบบนี้ทั้งนั้น ไม่มีวันอแมนดา ถ้าคุณฟังอยู่นะ ก็ขอให้ไปตาย รายงาน ปราการกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว ถูกทำละ พ่อครับ ภาพได้สลับมายังเกาะกาโมล่าไอซ์แลนด์อแมนดาถึงกับงงครับ นี่มันหมายความว่ายังไงกันถ้าไม่จู่ๆพวกฮีโร่ถึงได้หายตัวกันไปหมด รองหัวหน้าอย่างสตีลเลยเปิดภาพสุดท้ายจากเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นมาดู ซึ่งเจ้าภาพที่ว่าเนี่ยก็คือภาพของดรีมเมอร์ที่ได้ประกาศกร้าวว่าจะไม่ขอเป็นหุ่นเชิดของอแมนดาแล้วนั่นเองครับ ณจุดนี้สโมสรเย็นเจี๊ยบของซูเปอร์แมนก็ระเบิดไปแล้ว แต่เหล่าฮีโร่ก็ได้โดดหายเข้าไปในประตู teleport อะไรนั่นอย่างฉิวเฉียด ยกเว้นก็แค่ดรีมเมอร์ล่ะนะ สู่สุคติในแดนวีรบุรุษ หรืออะไรพวกนั้นก็แล้วกัน ซึ่งสิ่งที่สตีลเป็นกังวลหนักกว่าการที่เหล่าฮีโร่หนีไปได้ ก็คือตัวของซูเปอร์บอยที่เริ่มจะได้สติกลับขึ้นมาแล้วนั่นเองครับ และเจ้าหุ่นหน้าขนลุกตัวน้อยของคุณก็เพิ่งจะโดนเก็บไป อย่าได้ห่วงเบรนแอคควีนเลย อย่างที่อแมนดาพูดนั่นแหละครับ เพราะถึงแม้จะโดนแรงระเบิดขนาดนั้นเข้าไป แต่ด้วยร่างกายที่คงกระพันราชินีแห่งจักรกลก็ไม่ตายง่ายๆหรอกครับ นี่จึงถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับฝั่งวอลเลอร์ เพราะในเมื่อพวกเขายังมีเบรนแอคควีนก็แปลว่าทางร่างกายและจิตใจของตัวซูเปอร์บอยจอห์นเคนก็จะได้กลับมารับใช้พวกเขาอีกครั้ง และไม่ว่าพวกฮีโร่จะหลบหนีหรือซ่อนตัวที่ไหน พวกมันก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาอันเฉียบคมของชาวคริปโตเนียนได้หรอกอแมนดากล่าวด้วยความมั่นใจ เจ๊ใหญ่เลยถามสตีลกลับครับว่าโอลิเวอร์ควีนหรือกรีนแอโร่ได้รู้เรื่องการตายของดรีมเมอร์แล้วหรือยังสตีลเลยตอบว่าตอนนี้ชายคนนั้นยังไม่รู้หรอก เหตุก็เพราะในตอนนี้เขาได้มอบหมายงานบางอย่างให้กับโอลิเวอร์ไปแทน ซึ่งงานที่ว่าก็คือการ list รายชื่อพวกอาวุธในของต่างๆ ในคลังของเหล่า Justice League นั่นแหละครับ ส่วนเหตุผลที่มอบงานอย่างว่าไป ก็ดูจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เพราะโอลิเวอร์เป็นคนเดียวในหมู่พวกเขาที่รู้ว่าของในห้องนั้นเป็นอะไร และสามารถทำอะไรได้บ้าง หมดเวลาสนุกแล้วสิ